สวัสดีครับ ผมBT2 Movie คลิปนี้ได้มัดรวมหนังฝรั่งเกาหลี ฟิลิปปินส์ทั้งหมด 3 เรื่อง จัดหนักที่ทุกคนอาจจะพลาดไป แล้วเรื่องราวทั้งหมดจะเริ่มและลงเอยเช่นไรก่อนจะไปรับชมสปอยให้กำลังใจเราง่ายๆเพียงกดไลค์กดติดตาม แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ติดตาม รวมถึงทุกท่านที่สมัครสมาชิก support ช่องของเราถ้าพร้อมแล้วมารับชมรับฟังผมสปอยได้เลยครับ หากเพื่อนๆท่านใดกำลังมองหามือถือเครื่องใหม่ใช้งานกันยาวๆ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างซ้ายมือ จัดแคมเปญกันบ่อยมาก หรือคลิกเข้าไปเก็บโค้ดส่วนลดเอาไว้ก่อนได้นะครับ ผู้หญิงคนนี้ได้บันทึกวิดีโอล่ำลาคู่หมั้นซูยอนได้อ้างว่าไม่กล้าจะบอกตรงๆ คุณสมบัติของตัวเองไม่สามารถเป็นภรรยาของซองจินได้ ซูยอนจึงตัดสินใจจะเป็นฝ่ายที่เดินออกมาเอง ซึ่งตัวของว่าที่สามีก็ไม่ได้แสดงอาการเสียใจออกมา เขาคือ conductor ของวงออเคสตราและวันนี้ก็ได้ออกมาซ้อมตามปกติ โดยมีผู้จัดการคอยเฝ้ามองการซ้อมอยู่ตลอด ผู้จัดการก็ได้เข้ามาพูดถึงปัญหาในตำแหน่งเชลโลที่ได้ขาดหายไป ซองจินจึงได้รับปากว่าจะจัดการให้เร็วที่สุด ก่อนจะรีบเข้าไปพบผู้อำนวยการแท้ที่จริงแล้ว เธอก็คือแม่ของซูยอน และซูยอนก็เป็นผู้เล่นเชลโลที่ขาดหายไป ซองจินได้ก้มหน้าขอโทษ ที่ซูยอนนั้นได้หายตัวไปและติดต่อไม่ได้ แม่จึงบอกว่าซูยอนมีนิสัยเอาแต่ใจที่ได้มาจากเธอ และแม่ก็ได้เสนอทางออก โดยให้ไปสัมภาษณ์ตำแหน่งเชลโลคนใหม่ ซึ่งก็คือมีจูที่เป็นรุ่นน้องของซูยอน แต่ซองจินก็แปลกใจที่ทั้งสองนั้นไม่ได้เรียนสถาบันเดียวกัน มีจูจึงบอกว่าเคยเป็นลูกศิษย์อาจารย์คนเดียวกันมาก่อน จากนั้นมีจูก็ได้ให้เปิดผลงานที่เธอเป็นคนบรรเลง ซึ่งมันก็เป็นเพลงพื้นฐาน ซองจินจึงรู้สึกไม่ค่อยพอใจ ที่เอาเพลงง่ายๆมาสัมภาษณ์ มีจูจึงบอกว่ามันเป็นเพลงที่เธอชอบ พอพูดจบก็กลับไปด้วยอารมณ์ที่ไม่พอใจ ซองจินก็ได้แอบมอง และเหมือนจะสนใจมีจู เขากลับมาฟังเพลงที่มีจูบรรเลง ซึ่งก็หลายรอบ นั่นทำให้รู้สึกผิด จึงรีบมาหาเพื่อขอโทษ และรับเข้าวงออเคสตรา ซึ่งวงก็เล่นเนื้อเพลงที่มันเป็นเพลงพื้นฐานที่มีจูส่งมาให้ฟัง วันรุ่งขึ้นมีจูก็ได้เข้าซ้อมกับทุกคน แต่หลังจากนั้นผู้จัดการก็เหมือนจะไม่ชอบมีจู ผู้อำนวยการรู้สึกรำคาญ จึงได้ถามซองจินว่ามีจูเป็นยังไงบ้าง ซึ่งเขาก็ค่อนข้างพอใจด้วยพัฒนาการที่ดีของมีจู วันรุ่งขึ้นซองจินก็ได้บังเอิญเดินมาพบกับมีจู รถของเธอนั้นเสีย จึงได้อาสาไปส่ง ทั้งสองได้คุยกันอยู่สักพักก่อนจะแวะไปร้านเนื้อย่าง พอคุยกันไปได้สักพักฝนก็ดันตกลงมา มีจูจึงได้โอกาสถามว่าทั้งสองนั้นทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า ซูยอนจึงไม่ได้กลับมาซ้อม ซองจินจึงได้ปฏิเสธคำถามนี้ เขาไม่อยากจะตอบ มีจูจึงเล่าเรื่องที่เธอนั้นเสียพ่อแม่ไปตั้งแต่ม.4 หลังได้พูดคุยกันอยู่นานร้านมันก็ปิด ทั้งสองจำเป็นจะต้องกลับบ้าน แต่มีจูนั้นก็ได้พูดขึ้นว่าอยากจะดื่มต่อ ส่วนซองจินก็นึกถึงมีจู ในช่วงที่สองจึงชวนไปดื่มต่อที่บ้านเขามีแผนนะครับเมื่อมีจูได้ตอบตกลงทั้งสองก็กลับมาดื่มกันได้สักพักก่อนที่ซองจินจะสัมผัสไปที่มือพร้อมกระจูบจุดนี้ดีมากๆแล้วก็ยาวนานนะครับวันรุ่งขึ้นแม่ก็เริ่มสงสัยการหายตัวไปของลูกสาวปกติแล้วซูยอนจะใช้เงินโดยการรูดบัตรแต่ครั้งนี้เธอไม่ได้ใช้มันสักบาทซองจินก็รู้สึกสงสัยแต่จู่ๆก็ได้มีข้อความของมีจูส่งมาเธออยากจะจบความสัมพันธ์ทั้งหมดเธอรู้สึกผิดเขาตกใจและในช่วงค่ำก็ได้โทรไปบรรเลงเพลงให้กับมีจูฟังสุดท้ายแล้วเธอก็ใจอ่อนย้อนกลับมาหาซองจินถึงที่บ้านจุดนี้ดีมากๆและหนักกว่าเดิมพอจบศึกขณะที่มีจูนั้นกำลังอาบน้ำก็ได้กรีดร้องซองจินได้รีบเข้าไปดูและก็พบว่าน้ำที่อาบนั้นจู่ๆมันก็ร้อนเกินไปซึ่งมีจูก็มีท่าทีมีพิโรแล้วหนังก็ได้ย้อนกลับไปเมื่อ3วันก่อนซึ่งก่อนที่ซูยอนจะหายตัวไปเธอกลับมาจากเที่ยวต่างประเทศและแวะคุยกับมีจูเรื่องบ้านที่ให้ดูแลการสร้างเธอพูดจาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ซึ่งมีจูก็มีท่าทียอมๆหลังจากนั้นซูยอนก็ได้กลับมาดูบ้านที่จะใช้พักอาศัยกับซองจินซึ่งก็เป็นที่เรียนเก่ามาก่อนเธอดูเอาอกเอาใจสามีมากๆแต่ซองจินนั้นก็ดูเป็นกังวลจนมาถึงปาร์ตี้ขึ้นบ้านใหม่ซึ่งแม่ของซูยอนก็เป็นคนมีหน้ามีตาในสังคมขณะที่ซองจินกำลังล้างแก้วแม่ก็ได้เข้ามาถามและก็ได้คำตอบที่พอใจจึงได้พูดว่าเธอนั้นเริ่มชอบซองจินมากกว่าเดิมด้วยที่เป็นคนที่พยายามดิ้นรนจากจุดที่ลำบากจนมาถึงขนาดนี้ได้และในคืนนั้นเองซูยอนก็ได้เข้ามาพูดถึงทริปฮันนีมูนซึ่งที่พักก็ราคาสูงเธอรู้ว่าซองจินกังวลจึงบอกว่าเลิกคิดเรื่องนั้นไปก่อนแม่เธอจะเป็นคนจ่ายมันเองซองจินก็ดูเฉยๆก่อนจะจูบเพื่อหลบไปที่อื่นซึ่งซูยอนก็มองออกว่าสามีนั้นมีท่าทีแปลกๆวันรุ่งขึ้นทุกคนก็มาซ้อมตามปกติทุกอย่างดูดีไปหมดโดยมีผู้อำนวยการและผู้จัดการมาดูด้วยทั้งสองเลือกจะปรึกษางานกับซูยอนโดยไม่สนใจซองจินที่เป็น conductor ขณะนั้นเองเธอก็มองไปเห็นซองจินดูสนิทสนมกับนักดนตรีสาวคนหนึ่งซูยอนรู้สึกหึงหวงและไม่พอใจจึงได้กลับมาถามซึ่งเธอรู้สึกว่าตัวเองนั้นถูกเฉยชาใส่ซองจินจึงระบายความในใจว่าทุกคนทำเหมือนเขาเป็นแค่หุ่นเชิดเป็นแค่หุ่นไล่กามีงานก็ไม่ปรึกษาเขาก่อนซูยอนจึงรีบแก้ตัวไปว่ามันไม่ใช่อย่างที่ซองจินคิดตกดึกซูยอนได้มาเคาะกระจกและคิดอะไรบางอย่างออกจึงได้นัดมีจูมาพบเธอได้ขอโทษที่พูดไม่ดีออกไปเมื่อก่อนหน้านี้และถามว่ายังจำจูบแรกของเราได้หรือเปล่าในห้องลับภายในบ้านมีจูก็จำได้ซูยอนจึงชวนกลับมาที่บ้านและขอกุญแจเพื่อเปิดประตูเธอบังคับให้เปิดมีจูไม่ค่อยเต็มใจแต่ก็ยอมเปิดนะครับพอเข้ามาได้ความทรงจำก็ได้เปิดเผยในช่วงที่ทั้งสองนั้นเรียนได้แอบเข้ามามีความสุขกันและมีจูก็มีใจให้กับซูยอนเมื่อซูยอนได้รู้อย่างนั้นจึงบอกให้มีจูนั้นเป็นทาสพร้อมกับจูบแรกหลังออกมาจากห้องลับซูยอนก็ได้วางแผนจะเข้าไปอยู่ข้างในซึ่งก็ตรงกับฉากต้นเรื่องมีจูได้ถามว่าจะอยู่กี่วันซูยอนตอบว่าสัก 2-3 วันพร้อมกับขอกุญแจเพื่อให้มั่นใจว่าจะออกมาด้วยตัวเองได้ก่อนเข้าไปเธอก็ดูสนุกสนานและเตรียมอาหารไปเล็กน้อยซึ่งการมองก็สามารถมองเห็นออกมาข้างนอกได้เวลาผ่านไปสักพักหลังจากปิดประตูเวลาก็ผ่านไปสักพักซูยอนก็ดันเพิ่งรู้ว่า สัญญาณมือถือนั้นไม่มี และเมื่อเห็นซงจินได้เห็นคลิปที่เธอทำเอาไว้ซูยอนดูสนุกสนานที่ได้แกล้งแต่เมื่อจะออกไปเซอร์ไพรส์เธอนั้นดันออกมาไม่ได้จึงพยายามส่งเสียงแต่แล้วก็เปล่าประโยชน์เวลาผ่านไปไม่นานอาหารก็เริ่มหมดเธอจึงได้หาอาหารที่ขึ้นลามาทานและคืนนี้มีจูได้ดื่มกับซองจินเธอจงใจเปิดประตูและมีความสุขต่อหน้าซูยอนซึ่งความจริงที่มีจูทำด้วยที่เธอนั้นต้องดูแลการสร้างบ้านทำตามที่ขอมาโดยตลอดแต่สุดท้ายก็โดนหักหลังโดยซูยอนซูยอนโทรมาบอกว่าหลังจากเที่ยวต่างประเทศเธอจะแต่งงานมีจูรู้สึกเสียใจและเข้าใจว่าถูกหลอกใช้จนมาถึงวันที่อาจารย์มาเยี่ยมบ้านซึ่งก็เป็นบ้านเก่าที่ตอนนี้ซูยอนได้เป็นเจ้าของอาจารย์เล่าว่าห้องลับที่ถูกสร้างขึ้นช่วงที่ญี่ปุ่นยึดครองและอาจารย์ก็รู้ว่าทั้งสองคนนั้นแอบมามีความสุขด้วยกันในช่วงสมัยเรียนตัดมาที่ปัจจุบันขณะที่ซูยอนกำลังทบทวนจู่ๆมีจูก็ได้ย้อนกลับมาเป็นช่วงเวลาที่อาบน้ำร้อนจนเธอได้กรีดร้องส่งเสียงออกมามีจูบอกว่าจะยึดซองจินและทุกๆอย่างของซูยอนไปซูยอนจึงพยายามจะบอกว่าเธอนั้นให้อภัยแต่การที่พูดออกมานั้นมันก็ส่งเสียงไปถึงมีจูวันรุ่งขึ้นช่างได้เข้ามาดูระบบน้ำมันทำให้ซูยอนนั้นมีหวังช่างจำเป็นจะต้องทุบเพื่อแก้ไขแต่ซองจินนั้นให้หยุดเรื่องนี้ไปก่อนซึ่งแม่ในตอนนี้ก็เริ่มสงสัยมากๆว่าซองจินนั้นอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของซูยอนในตอนนี้ซูยอนก็ทั้งหนาวและหิวมากๆวันนี้ซองจินได้มาหามีจูเธอใช้รหัสเปิดประตูที่ตรงกับวันเกิดของซูยอนเขาจึงได้ถามมีจูจึงแก้ตัวว่ามันเป็นรหัสของผู้เช่าคนเก่าที่ตั้งเอาไว้แต่ทว่าในวันรุ่งขึ้นแม่ได้พบหลักฐานใหม่ในคลิปวิดีโอนั้นมีมือคนอยู่กับซูยอนซองจินรู้ได้ในทันทีว่ามันคือใครจึงได้รีบโทรหามีจูเพื่อนัดคุยเธอได้ออกมาต้อนรับและซองจินก็ได้แอบดูโทรศัพท์ที่ทั้งสองนั้นเคยถ่ายรูปร่วมกันซองจินจึงได้เค้นถามมีจูก็บอกแค่ว่าซูยอนขอร้องให้เธอมาเล่นเชลโลแทนซองจินก็ไม่อยากจะเชื่อมันต้องมีอะไรมากกว่านั้นพอกลับมาถึงบ้านน้ำมันก็ดันไม่ไหลซึ่งก็เป็นฝีมือของซูยอนเธอหวังจะให้เข้าใจว่าเธอนั้นติดอยู่ข้างในซึ่งมันก็ได้ผลเขาพยายามจะทุบกระจกแต่ก็ดันหยุดเพราะคิดขึ้นได้ว่าความผิดที่เคยกระทำกับมีจูมันทำให้ซูยอนต้องโมโหมากๆเขาจึงหยุดไว้ก่อนนั่นทำให้ซูยอนนั้นสิ้นหวังซองจินจึงได้รีบมาหามีจูซึ่งเธอก็ยอมรับว่ารู้เรื่องนี้แต่เป็นฝ่ายซูยอนที่เข้าไปเองเธอไม่เกี่ยวและหน้าที่ของเธอก็แค่ไม่เปิดประตูเท่านั้นซองจินก็ใจร้อนทำแบบนี้มันผิดมีจูถามว่าเราจะทำยังไงต่อเพราะตอนนี้ทั้งสองตกเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดไปแล้วซองจินต้องกลับมาคิดหนักเพราะว่าถ้าปล่อยออกมาตัวของซูยอนนั้นจะต้องเอาเรื่องเขาแน่ๆเขาเสียได้อนาคตที่สร้างขึ้นมาด้วยความยากลำบากหลังจากนั้นด้วยความร้อนใจของซองจินจึงได้นัดพูดคุยกับมีจูเขากลัวที่จะต้องรับผิดแต่ก็ต้องทำสิ่งที่ถูกต้องเขาบอกให้ช่วยเปิดประตูถ้าไม่อย่างนั้นเรื่องจะถึงตำรวจมีจูจำเป็นต้องยอมทำตามเพราะอีกฝ่ายต้องการให้ช่วยเหลือพอทั้งสองได้เข้ามาข้างในก็ได้เห็นซูยอนนั้นหมดสติมีจูได้เข้าไปปลุกพอซูยอนได้รู้สึกตัวก็ได้ต่อสู้กันและซองจินก็ได้เลือกช่วยภรรยาเธอบอกว่าหิวและใช้ให้ซองจินนั้นไปหาอาหารมาให้แต่ก็ไม่ลืมจะย้อนเข้าไปในห้องน้ำเพื่อเยาะเย้ยมีจู ซึ่งเวลาได้ผ่านไปสักพักซองจินก็ได้ไปออกรอบตีกอล์ฟเขาได้หอม แต่ครั้งนี้ก็ได้แปลกไปซูยอนในตอนนี้ได้รังเกียจเขาไปซะแล้ว เธอได้เตรียมอาหารเพื่อเข้าไปในห้องลับมีจูได้อาศัยอยู่ที่นี่ถาวร เธอคอยบริการทำให้ซูยอนมีความสุขสุดท้ายนี้มีจูก็เป็นบ่าวรับใช้เหมือนเดิม แล้วหนังก็ได้ตัดจบ ผู้หญิงคนนี้อยู่ในศตวรรษที่ 19 ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง เธอได้ถูกขับไล่จากชาวบ้านและนักบวชด้วยที่ถูกกล่าวหาว่าเล่นชู้ ในศตวรรษที่ 19 ผู้คนไม่ยอมรับเรื่องความรักเพศเดียวกัน ถือเป็นเรื่องผิดอย่างรุนแรง นักบวชและแม่ชีต่างก็ไล่คนทำผิดออกจากหมู่บ้าน หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปไม่นาน ในหมู่บ้านแห่งนี้มีหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังเดินทางอยู่ เธอมีชื่อว่าจูเลีย และบังเอิญได้พบกับรถม้าที่จอดพักแฟรงค์คือจิตรกร ส่วนพอลที่เป็นคนดูแลม้าก็ดูจะสนใจจูเลียที่เดินผ่านมา แต่ลึกๆแล้วแฟรงก์ก็เหมือนจะมีอะไรบางอย่างสนใจในตัวของจูเลีย ซึ่งพวกเขาก็ไม่ได้ชวนขึ้นรถไปด้วย จูเลียได้เดินมารอรับเพื่อนที่มีชื่อว่าสเตฟานีทั้งสองเป็นเพื่อนสนิทกัน และสเตฟานีก็มีข่าวมาบอกวันนี้ เธอได้ถูกไล่ออกจากมหาลัย แต่กลับเป็นเรื่องที่เธอดีใจมากๆ ตัดกลับมาที่ร้านบริการเหล่าชาย ตำรวจคนหนึ่ง เขาดูกระวนกระวายมากๆ แต่ไม่นานนัก หญิงสาวก็ได้เข้ามาหา แต่เขานั้นดันกลับไม่พอใจ และได้ไล่ตะเพิดผู้หญิงคนนั้น สักพักเจ๊เจ้าของร้านก็ได้โผล่เข้ามา ซึ่งแท้ที่จริงแล้วตำรวจได้สนใจหญิงสาวที่ virgin เท่านั้น ตัดมาที่จิตรกรหนุ่ม เขามีผู้ช่วยสาวที่มีชื่อว่าเฮเซล ซึ่งทั้งสองก็มีอดีตที่หนีนายจ้างมาด้วยกัน และครั้งนี้แฟรงก์ก็ได้มารับงานกับเจ๊เจ้าของร้าน เจ๊ได้บอกว่าต้องการให้วาดภาพของหญิงสาว เพื่อโปรโมทร้าน หวังจะให้ลูกค้าสนใจเมื่อครั้งแรกที่ได้พบเจอ และถ้าแฟรงค์วาดภาพได้ถูกใจ เจ๊จะยอมจ่ายเป็นทองคำพอตกลงกันได้งานก็ได้เริ่มหญิงสาวในร้านก็เป็นนางแบบให้ จุดนี้ดีมากๆนะครับ แต่ถ้าว่าแฟรงค์นั้นยังคงไม่พอใจ เขามองว่ายังงดงามไม่เพียงพอ ภาพตัดกันมาที่จูเลียและเพื่อนสาว พวกเธอมีความสุขและมีความฝันมากมาย อยากจะสัมผัสกับชายหนุ่ม จากนั้นพวกเธอก็ได้แวะไปเล่นน้ำที่ลำธารก่อนที่จะมีความสุขกัน จุดนี้ดีมากๆ mark เอาไว้เลยนะครับ แต่ทว่าความสุขในครั้งนี้ ก็ได้มีชายแก่ได้เข้ามาพบเห็น สิ่งที่พวกเธอทำนั้นเขามองว่ามันไม่ถูกต้อง จึงได้นำเรื่องนี้ไปบอกกับนักบวชซึ่งเขาก็รับไม่ได้และโมโหอย่างรุนแรง ไม่นานนักแม่ชีก็ได้รับคำสั่งให้ไปจับตัวจูเลียมาที่โบสถ์เขาได้ลงโทษ แต่ก็ไม่นานนักก็ได้ปล่อยตัวไป ทางฝั่งของจิตรกรที่พยายามจะวาดภาพให้ดี ซึ่งเฮเซลได้เป็นนางแบบให้ แฟรงค์นั้นอยากจะวาดรูปที่จูเลียนั้นเป็นนางแบบ จึงสั่งให้ตามหาหญิงสาว ซึ่งเฮเซลก็ไม่รู้ว่าคือใคร เธอได้ไปพบกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ขาดแคลนอาหาร เฮเซลจึงจ้างจะเสนองานให้ และหญิงสาวก็ตอบรับทันที เพียงแค่อาหารและเงินเล็กน้อย และภายในร้านอาหารแห่งนี้ก็มีหญิงสาวที่กำลังคุยกับตำรวจ เธอให้รูปลูกสาว เขาดูพอใจมากๆ และยอมจ่ายเงินไม่อั้น แล้วตำรวจก็ได้ฝากจดหมายไปอีกต่างหากพอตกลงกันได้ กลุ่มนักบวชก็ได้มาที่บ้าน นั่นก็คือบ้านที่จูเลียนั้นอาศัยอยู่ นักบวชอ้างว่าบาปที่เธอทำนั้นต้องย้ายออกไป เพื่อไปมีครอบครัวเป็นของตัวเอง ซึ่งแม่ก็ได้ให้เลือกชายหนุ่มหลากหลายอาชีพมากๆแต่จูเลียนั้นดันไปเลือกตำรวจที่แม่นัดแนะเอาไว้ให้แล้วจูเลียก็ได้ยิ้มออกมาเมื่อได้เห็นตำรวจคนนี้ก่อนจะได้รับจดหมายจากตำรวจที่ถูกเตรียมเอาไว้ก่อนหน้านี้หลังจากนั้นจูเลียก็มาเปิดจดหมายอ่านที่เขียนขึ้นมาด้วยถ้อยคำที่สวยหรูจนจูเลียนั้นคล้อยตามตัดกลับมาที่จิตรกรเฮเซลได้พาสเตฟานีและหญิงสาวอีกคนมาทำงานด้วยจุดนี้ก็ดีมากๆแต่ทว่าแฟรงค์ยังตามหาหญิงสาวอีกคนจริงๆแล้วเขาอยากจะได้จูเลียมากๆเพื่อจะมาร่วมงานและในตอนนี้จูเลียก็ได้เก็บเสื้อผ้าเพื่อจะย้ายไปอยู่กับตำรวจซึ่งพอลก็รับหน้าที่ไปส่งจูเลียรู้สึกว่าเธอหลงรักตำรวจมากๆเธอบอกอย่างนั้นพอลจึงหันมาพูดว่าเขาก็ชอบจูเลียมากๆเหมือนกันนั่นทำให้จูเลียอึ้งไปสักพักไม่นานนักก็มาถึงจุดนัดหมายตำรวจได้ออกมาต้อนรับและรีบพาเข้าโบสถ์เราจะต้องแต่งงานกันก่อนเพื่อให้ถูกกฎหมายและไม่นานนักพิธีก็ได้เสร็จสิ้นเขารีบแบกเจ้าสาวเข้าไปในทันทีจุดนี้ดีมากๆแต่ทว่าจูเลียนั้นไม่พอซึ่งตำรวจก็ไม่ยอมตอบสนองเธอเขาดูเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วด้วยที่ชอบความ virgin มันทำให้จูเลียนั้นตกกระป๋องและเธอก็แปลกใจมากๆแต่ทุกอย่างในตอนนี้มันก็สายเกินไปเมื่อบาทหลวงได้เปิดเผยว่าเขานั้นเป็นตัวปลอมและสถานะในตอนนี้จูเลียก็กลายเป็นสาวใช้ในบ้านในทันทีทางด้านสเตฟานีที่มาถามหาเพื่อนแต่แม่นั้นก็ไม่มีคำตอบจะให้ซึ่งตัวของจูเลียก็ไม่พอใจมากๆที่แม่ดูไม่สนใจจูเลียซึ่งตัวของจูเลียในตอนนี้ก็ไม่ยอมเป็นสาวใช้จึงได้แอบออกมากลางดึกเธอเดินตั้งแต่เช้ายันค่ำจนมาพบกับคนกลุ่มหนึ่งที่ใส่ชุดวันเกิดเธอดูตื่นเต้นและขอเข้าร่วมตัดกลับมาที่แฟรงค์ที่ทำงานอยู่กับสเตฟานีเขาได้พาเธอเข้าไปในห้องใต้หลังคาจุดนี้ดีมากๆแต่ทว่ากลับไม่ยอมมีความสุขด้วยความแปลกใจที่แฟรงค์ปฏิเสธสเตฟานีจึงมาถามกับเฮเซลจึงได้รู้ว่าแฟรงค์มักจะถูกผู้หญิงนั้นทอดทิ้งส่งผลให้เขาเป็นคนแบบนี้พอคุยกันจบเฮเซลก็บังเอิญเห็นตำรวจอีกคนที่จับกุมจูเลียด้วยความร้อนใจจึงรีบไปบอกสเตฟานีพวกเขาไม่รอช้ารีบไปหาทันทีและแฟรงก์ก็ติดสินบนด้วยเงินจำนวนมากเพื่อให้ทั้งสองได้พบเจอกันอีกครั้งจูเลียที่เห็นก็ดีใจมากๆและพอออกมาได้เธอก็ตัดสินใจคบหากับพอลจากนั้นนางแบบก็ได้คบตามที่แฟรงก์ต้องการพวกเขาได้ทำงานด้วยกันอย่างมีความสุขรวมถึงพอลที่ได้เป็นนายแบบพอลและจูเลียได้มีความสุขสมใจจุดนี้ดีมากๆและยาวนานนะครับส่วนเฮเซลที่เป็นห่วงแฟรงค์จึงได้แอบวาดภาพเผื่อไว้อีกผลงานหนึ่งถึงวันที่จะส่งงานเจ้าของร้านที่ได้เห็นภาพวาดของแฟรงค์ก็ได้นิ่งไปเธอดูไม่พอใจและสบอารมณ์สักเท่าไหร่เฮเซลจึงนำภาพที่ตนวาดขึ้นมาแสดงให้กับเจ้าของร้านดูซึ่งเธอก็พอใจมากๆและยอมซื้อมันเจ้าของร้านยอมจ่ายเป็นทองและทุกคนก็มีความสุขที่ได้เห็นตัวเองอยู่ในภาพวาดแล้วหนังก็ได้ตัดจบหนังเปิดมาที่กลุ่มหญิงสาวตัวเอกของเรื่องที่กำลังเล่นน้ำอย่างสนุกสนานขณะนั้นเองชายกลุ่มหนึ่งก็ได้โผล่เข้ามาซึ่งก็เป็นเจที่เป็นหัวโจกหลังจากนั้นแคสซี่ก็รีบวิ่งเข้าไปกอดและทักทายตามปกติโดยไม่รู้เลยว่าเจได้จ้องมองหญิงสาวอีกคนที่เป็นเพื่อนของเจสซี่เธอมีชื่อว่าเบลซึ่งก็มีแฟนหนุ่มอยู่แล้วที่มีชื่อว่าไบอันหลังจากวันนั้นพวกเธอก็ได้นัดพบกันและระหว่างคุยกันอยู่นั้นเองเจก็คอยตามดูอยู่ตลอดช่วงตกดึกเจก็มีความสุขแคสซี่จุดนี้ดีมากๆนะครับและได้ถามเธอว่ายอมจะทำทุกอย่างตามที่เขาขอได้หรือเปล่าซึ่งแคสซี่ก็ไม่กล้าขัดใจ ยอมทำตามด้วยความรักตัดมาถึงวันที่แต่งงานพ่อแม่ของทั้งสองฝ่ายก็มาแสดงความยินดีอีกฝั่งเจก็มีพ่อเป็นถึงนายกเทศมนตรีเขาได้ฝากฝังเจเพื่อรับตำแหน่งต่อจากเขาเมื่อเขาหมดวาระซึ่งเจก็พยายามหาฐานเสียงให้ได้มากที่สุดช่วงที่พ่อเขานั้นยังอยู่แต่ก็พูดได้ไม่ดีนักจนภรรยาของเจได้เข้ามาต่อว่าซึ่งแท้ที่จริงเจมีครอบครัวอยู่แล้วหลังจากนั้นอเล็กและมาวินที่เป็นริ้วล้อของเจก็ได้นำของขวัญที่นายกฝากมาให้กับงานแต่งขณะที่เบลและไบอันกำลังเต้นรำแคสซี่ก็ได้โทรไปบอกอะไรบางอย่างกับเจและพอถึงเวลาที่บ่าวสาวแยกตัวแคสซี่ก็ได้จ้องมองด้วยสายตาแปลกๆในคืนนี้บ่าวสาวได้เดินทางเข้ามาในรีสอร์ทซึ่งลึกเข้ามาในป่ามันคือสถานที่ฮันนีมูนของทั้งสองโดยไม่รู้เลยว่าเจได้มาดักรออยู่บ่าวสาวได้เข้าห้องและชื่นชมบรรยากาศที่ได้ห้องติดชายทะเลทั้งสองมีความสุขกันจุดนี้ดีมากๆนะครับเจอเล็กมาวินได้โผล่เข้ามาในรีสอร์ทวอร์เรนที่เป็นคนดูแลที่นี่ก็ได้เข้ามาไถ่ถามเจแกล้งขอซื้อเครื่องดื่มแต่ที่นี่มันก็ไม่มีขายเจได้ใช้อำนาจของเงินจ้างให้วอร์เรนออกไปซื้อซึ่งก็เป็นทิปจำนวนมากจากนั้นทั้ง3คนก็ได้เข้าไปหาเบลและไบอันพวกเขาได้ผลัดกันทำสิ่งไม่ดีไบอันที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้เพราะด้วยแรงของมาวินและอเล็กแต่เขาก็พยายามอย่างเต็มที่จนถูกอเล็กนั้นปิดชีวิตและเบลก็ได้สลบไปวอร์เรนที่เพิ่งกลับมาจากซื้อของก็ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแต่เขานั้นเลือกจะหนีในทันทีเจและพรรคพวกพยายามทำลายหลักฐานโดยการนำไปทิ้งทะเลพอทำสำเร็จก็ได้แยกย้ายโดยอเล็กนั้นกลับไปบ้านโดยอเล็กนั้นอาศัยอยู่กับยายเขายังคงคิดถึงเรื่องที่ทำไปเมื่อก่อนหน้านี้ส่วนมาวินก็ได้กลับมาหาภรรยาซึ่งก็ขอมีความสุขด้วยเขาก็ได้ยอมจุดนี้ดีมากๆแต่แตกต่างจากเจพอถึงบ้านเขาก็ถูกภรรยาบ่นจึงทำให้ลูกนั้นต้องออกมาดูคืนนี้เขาก็ต้องนอนโซฟาโดยที่ก็คิดหนักคิดวนไปวนมากับสิ่งที่ตัวเองทำวันรุ่งขึ้นก็ได้มีคนมาแจ้งข่าวกับพ่อและแม่ของไบอันให้ไปตรวจสอบว่านั่นใช่ร่างของไบอันหรือเปล่าแม่และพ่อเสียใจมากๆเมื่อเห็นลูกชายส่วนแม่ของเบลเธอได้เห็นสภาพห้องที่เกิดเหตุถึงกับร้องไห้ออกมาจากนั้นทุกคนก็ได้มาสอบปากคำแม่พยายามถามแคสซี่ว่าติดต่อหรือโทรหาเบลบ้างหรือเปล่าแต่เบลนั้นก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหนซึ่งแคสซี่นั้นก็ไม่รู้เรื่องและเจ้าของรีสอร์ทก็ได้บอกว่าเมื่อคืนนี้วอร์เรนเป็นคนเฝ้ารีสอร์ทแต่ตอนนี้วอร์เรนได้หายตัวไปติดต่อไม่ได้ตำรวจจึงรีบมาที่บ้านเพื่อสอบถามแม่ของวอร์เรนเธอบอกว่าวอร์เรนหายตัวไปตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่กลับบ้านถ้าวอร์เรนกลับมาก็จะรีบติดต่อกลับไปส่วนแคสซี่ในตอนนี้ที่เพิ่งกลับมาที่ร้านเธอรีบโทรหาเจและต่อว่าชุดใหญ่ที่ทำไมเขาถึงทำกับเพื่อนเธอแบบนี้เจจึงสวนไปสั้นๆว่าอย่าพูดให้มากแคสซี่จะเป็นรายต่อไปจากคำพูดนี้ทำให้แคสซี่ถึงกับต้องเงียบไปตัดกลับมาที่ฝั่งของเกาะเบลยังรอดชีวิตโดยมาโผล่อีกฝั่งหนึ่งของเกาะและก็มีชายแก่คนหนึ่งเข้ามาเห็นและได้ช่วยเหลือเธอเอาไว้ตอนนี้แม่ของเบลก็ร้อนใจมากๆเมื่อตามหาลูกไม่พบจึงเข้ามาขอความช่วยเหลือจากนายกซึ่งเขาก็ไม่ขัดและรีบโทรไปสั่งการกับตำรวจไว้เร่งช่วยตามหาเบลเป็นกรณีพิเศษโดยมีเจ กับพรรคพวกของเขาแอบฟังอยู่ตลอด และก่อนที่จะกลับภรรยาของนายกก็ได้มอบเงินจำนวนหนึ่งเพื่อใช้ตามหาเบล นั่นทำให้รู้ว่านายกเคยเล่นชู้กับแม่ของเบล และเบลก็คือลูกนอกสมรสของนายก ตัดมาที่เบล เธอเพิ่งรู้สึกตัว แต่มันก็ไม่นานนัก เธอก็ได้หมดสติไปอีกครั้ง และเวลานี้วอร์เรนก็ได้มาปรากฏตัว เพื่อให้ปากคำกับตำรวจ ทุกคนต่างรอคำให้การโดยเฉพาะนายก แต่วอร์เรนนั้นก็ไม่กล้าพูด ด้วยที่เจและพรรคพวกมาฟังด้วย นายกจึงขอคุยเป็นการส่วนตัว แต่วอร์เรนนั้นก็ยังไม่กล้าพูดความจริง ที่เขาได้เห็นเมื่อคืนนั้น พอกลับมาที่บ้าน ด้วยความอึดอัดใจจึงได้บอกความจริงกับแม่ไปว่า ลูกของนายกเป็นผู้ก่อเหตุ เขาเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นในคืนนั้น ส่วนเบลในตอนนี้ก็ได้ฟื้นตัวเต็มที่ เธอได้รู้ว่าชายแก่คนนี้เป็นทหารเก่า และถูกตามตัวจากทางการ แต่เบลนั้นก็ไม่ได้มีท่าทีกลัวนะครับ และคืนนี้เจและพรรคพวกก็ได้ตามมาหาถึงที่บ้านของวอลเลน และในเช้าวันถัดมา แม่ก็เรียกหาวอลเลนอยู่สักพัก แต่ก็ไม่ได้ยินเสียงตอบกลับจากลูกชาย เธอรีบไปแจ้งความคนหายกับตำรวจ และเดินมายังบ้านของไบอัน แม่ได้บอกความจริงกับครอบครัวไบอัน เรื่องที่ลูกของนายกเป็นผู้ก่อเหตุ นั่นทำให้แม่ของไบอันเสียใจเข้าไปอีก ตัดกลับมาที่เบลที่ในตอนนี้ เธอยังคงโกรธแค้นกับเรื่องในคืนนั้น จึงตัดสินใจเข้าไปหาชายแก่ และขอให้ชายแก่นั้นฝึกการต่อสู้ให้ ชายแก่ไม่ยอมตอบ และได้นึกย้อนกลับไปเมื่อก่อนหน้านี้ ครั้งที่เขาเป็นทหารรบเพื่อชาติ แต่มารู้ข่าวร้ายทีหลังว่าครอบครัวนั้นได้เสียไปหมดแล้ว ด้วยฝีมือของนายก ซึ่งนายกก็ได้กล่าวหาว่าเขานั้นเป็นผู้ร้าย ชายแก่จึงจำใจหลบหนีมาอยู่บนเกาะแห่งนี้ ปัจจุบันชายแก่ได้ตัดสินใจ ฝึกการต่อสู้ให้กับเบล เบลใช้ความแค้นเป็นแรงผลักดัน จนเธอนั้นมั่นใจว่าจะล้างแค้นได้สำเร็จ จึงได้พายเรือขึ้นฝั่ง เพื่อมาทำตามเป้าหมาย เวลาเดียวกัน พ่อของไบอันก็ได้มาพูดความจริงกับนายกแบบตรงๆ นายกจึงกลับมาถามเจว่าทำอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า เจรีบปฏิเสธ ซึ่งนายกก็เชื่อคำพูดของลูกตัวเอง ส่วนแม่ของเบลที่จะต้องจ่ายค่าตรวจ DNA ด้วยที่ค่าใช้จ่ายมันแพงมากๆ จึงแวะมาหานายกให้เขาช่วยเหลือนายกก็ไม่ขาดด้วยที่เบลนั้นก็คือลูกแท้ๆของเขาเหมือนกัน นายกจึงรีบโทรไปสั่งการตำรวจทันที ว่าให้รีบตรวจ DNA ตัดกลับมาที่เบล เธอได้เห็นแม่ แต่ก็ได้แต่เป็นห่วง และนึกถึงวันที่แต่งงาน ในตอนนี้เธอมีเป้าหมายสำคัญที่จะต้องทำก่อน เธอได้แวะมาหาเพื่อนสนิทอย่างแคสซี่ แคสซี่รีบเข้าไปกอดด้วยความดีใจ เบลบอกว่าต้องการความช่วยเหลือ แคสซี่ก็รีบรับปากว่าจะช่วย แต่เธอนั้นก็สารภาพว่าโดนเจหลอกให้ไปโบ๊ะบ้ากับไบอันรวมถึงเรื่องที่ทั้งสองนั้นจะไปพักรีสอร์ทไหน เธอเป็นคนบอกเจทั้งหมด แคสซี่ไม่คิดว่าเรื่องมันจะเป็นแบบนี้ เธอขอโทษพร้อมน้ำตา แต่เบลที่เสียไบอันไปเธอก็ไม่ให้อภัย เบลได้ย้อนกลับมาที่บ้าน เพื่อมานำวิกผมและชุดต่างๆ แต่ก็ไม่ลืมจะแอบดูแม่พร้อมกับทิ้งสร้อยคอเอาไว้ให้ จากนั้นก็เริ่มทำภารกิจในคืนนี้ โดยไปช่วยเหลือยายของอเล็กและอ้างว่าเธอมาจากเมืองข้างๆ อาเล็กหวังจะไปส่ง แต่ยายนั้นก็ขอให้นอนพักที่นี่ก่อน เพราะว่ามันดึกแล้ว เบลได้ตอบตกลง เวลาผ่านไปสักพัก ก็ได้เข้ามาหาอาเล็กทั้งสองได้มีความสุขกันจุดนี้ดีมากๆ และเบลก็จัดการคนแรกได้สำเร็จ จากนั้นก็มาที่บาร์แห่งหนึ่ง เพื่อมาจัดการเป้าหมายคนที่สองนั่นก็คือมาวิน เบลหลอกล่อให้เขานั้นออกมาข้างนอก ในที่ลับตาคนก่อนจะมีความสุขกัน และในจังหวะนั้นเอง เบลก็จัดการคนที่สองได้สำเร็จ ซึ่งเบลก็ไม่รอช้ากลับมาแต่งตัวอีกครั้ง เพื่อไปจัดการคนที่3อย่างเจ เจกำลังมีความสุขกับภรรยาจุดนี้ก็ดีอยู่นะครับแต่เบลก็บังเอิญพบกับลูกสาวของเขา จึงรีบกลับไปก่อน เจก็คิดว่าลูกสาวนั้นนอนละเมอ จึงไม่ได้คิดอะไรกับคำพูด วันรุ่งขึ้นตำรวจก็ได้รับแจ้งข่าวที่อเล็กและมาวินนั้นได้เสียชีวิตแล้ว มันทำให้เจเสียใจและรู้สึกกลัวขึ้นมา แต่ก็ต้องเข้าร่วมงานประกวดนางงามพ่อเขานั้นเป็นประธาน เจมีบริการคนใหม่ทั้งสองคนที่คอยตามดูเขาอยู่ตลอด แต่พอออกมาจากห้องน้ำก็พบหญิงสาวหน้าตาดีคนหนึ่ง ซึ่งนั่นก็คือเบล แต่เขานั้นจำไม่ได้จึงเข้าไปพูดคุย และสั่งให้บริการนั้นไม่ต้องตาม ทั้งสองคุยกันไปได้สักพักเจก็ได้รู้ว่าหญิงสาวคนนี้ยังไม่มีแฟน เจจึงขอไปส่ง เบลก็ยอมตามปกติตามแผนของเธอ เบลก็ยอมตามปกตินั่นคือแผนของเธอ โดยที่ที่มาก็คือรีสอร์ทที่เกิดเหตุ ไม่นานนักเจก็อุ้มเบลเข้าห้อง โดยที่บริการนั่งดื่มเครื่องดื่มรอ และคิดว่าเจนั้นมีความสุขจึงมีเสียงแห่งความสุขออกมา แท้ที่จริงทั้งสองคนนั้นกำลังต่อสู้กันอยู่ และเบลก็จัดการได้สำเร็จด้วยที่เธอนั้นฝึกมาเป็นอย่างดี พอบริการเริ่มเอะใจชายแก่ก็ได้โผล่เข้ามาจัดการอย่างง่ายดายและก็เป็นชายแก่อีกครั้งที่เข้ามาช่วยชีวิตของเบลเอาไว้ได้ เวลาผ่านไปแม่ก็พบกับซอย ลึกๆ แล้วเธอก็ยังมีความหวังที่จะได้พบกับลูก ซึ่งเบลในตอนนี้ก็นึกถึงแม่ และนึกถึงเรื่องราวดีๆที่เคยผ่านมา จึงตัดสินใจพายเรือกลับฝั่งเพื่อกลับไปหาแม่ แล้วหนังก็ได้ตัดจบ ทุกคนมีความคิดเห็นกันบ้างกับหนังเรื่องนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่คอยรับชมรับฟังผมสปอยมาโดยตลอด แล้วพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ